สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยามารุยาม่านะครับ สามสูบชักยาวนะครับ ขนาดสามสามสี่นะครับ ตัวนี้มันวิ่งได้นะครับเก็บสายก็ใช้ตัวนี้โยกเลยนะครับ นะครับ สายดูดนะครับวิ่งกระบิดตัวนี้นะครับวิ่งเลยนะครับ วิ่งได้นะครับเก็บสายเรียงสายได้นะครับ เครื่องยังเร่งไม่สุดนะครับ ยังใช้ได้เลยนะครับ ยังอัดได้อีกนะครับ มิตซู จี เอ็ม หนึ่งแปดสองนะครับหกแรงเพลาทบนะครับ ต่อสองสายได้นะครับสายเดียวก็ได้นะครับ ลมแรงนะครับ ใครสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ลมแรงมากนะครับพี่ ตัดทุเรียนสบายๆเลยนะครับ การพ่นไม่เกี่ยวครับผมมาเทสท่านชมนะครับอันละร้อยกว่าบาทเองนะครับ